สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้ใบเตยก็มาทำ Pick a Card นะคะ แบบ random นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกสนุกนะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้ อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจลงทะเบียนเรียนนะคะ อ่านไพ่ทำนายชีวิต อ่านไพ่ทำนายดวง ลงทะเบียนเรียนได้เลยนะคะ ค่าลงทะเบียน 1999 นะคะ สมัครตลอดชีวิตเลยนะคะ ยอดเดียวนะ แล้วก็ใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้นะคะกับแอดมิน แล้วก็สำหรับใครที่สนใจน้องโชคดีนะคะ น้องแหวนนะคะ ตะกรุดกำไลนะคะ หรือกำยานบูชาเทพก็สามารถสอบถามเข้ามาหลังไมค์ได้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าอะไรที่เราควรรู้ตอนนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ฟังให้สนุกนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ก็ มาดูกันนิดนึงนะ อะไรที่เราควรรู้ตอนนี้ ขอให้พลังงานดีๆ เกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นความยึดมั่นนะคะ คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะ หมายเลข 28 ใบต่อมานะคะเป็นความยินดีค่ะ อันนี้2ใบนะ แล้วก็จะใช้ไพ่เทพนะคะอีกชุดหนึ่ง อากาศตอนเช้ากำลังดีเลยนะคะ อากาศดีมาก อะไรที่เราควรรู้ตอนนี้ Hope Harmony Illusion หมายถึง อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ ดูต่อ อีกสำรับเราจะดู ไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่จะบอกอะไรคุณได้บ้าง บางท่านก็มีประเด็นเรื่อง งานเนาะ ความหวังการช่วยเหลือ อันนี้ศิวลึง ใครที่แบบ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ จริงๆแล้วมีโอกาสที่ท่านจะช่วยเหลือเรานะ บางท่านมีปัญหาอยู่นะคะ มีปัญหาอยู่ โดนบูลลี่ โดนล้อนะคะ โดนล้อ โดนแบบ คือโดนพูดถึงในด้านที่มันไม่ดีอะทำให้แบบพอเราได้ยินแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ค่อยสบายใจเลยก็ได้นะ มีบางท่านที่กำลังเหมือนกับโดนล้อ โดน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคำพูดที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ หรือเป็นลักษณะของการแบบว่า ทำให้เราอับอายขายขี้หน้าก็ได้นะ บางคนนะ โอเค สิ่งที่เราควรรู้ตอนนี้คืออะไร ไปดูต่อสิ หรือบางคนกำลังกังวลใจอยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ โอเค ไพ่ดีๆขึ้นมาก็มีเหมือนกันนะ เราไปดูกันนิดนึงนะคะ สำหรับตัวเพื่อนๆเองนะคะ ใบเตยมองว่าเนี่ยนะ ใบเนี้ยขึ้นมานะคะ เราเองก็ต้อง สิ่งที่ควรรู้ตอนนี้เลยคือหาความสุขใส่ตัวนะคะ ดนตรีเสียงเพลงเนี่ยนะ ผู้หญิงที่กำลังใส่หูฟังแล้วก็เดินไปไม่ได้สนใจใครเนี่ยนะ โฟกัสที่ตัวเองนะคะ โฟกัสสิ่งดีๆที่ตัวเราเอง ลองคิดถึงสิ่งที่มันทำให้เราเพลิดเพลินใจเบิกบานใจ ลองคิดถึงสิ่งที่ทำให้หัวใจของเรามันชุ่มฉ่ำ ลองคิดถึงสิ่งที่ ทำให้หัวใจของเรามันผ่อนคลายเนี่ยนะ ตอนนี้เลยนะคะ จะทำให้คุณมีพลังมากขึ้นนะ แล้วก็ ไพ่ของ การยึดมั่นนะคะ เป็นสัญลักษณ์หมายเลข 28 เนี่ย มันเป็นลักษณะของการที่ โอเค บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมีการหยุดชะงักนะคะ นะทำงานกับคนอื่นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ มันมีลักษณะของการที่หนึ่งเราเองจะต้องปล่อยวางนะคะ ใครที่จะจ้องจับผิดคุณก็อย่าไปสนใจทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดก็พอนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวเพื่อนๆเองที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ จะบังเกิดสิ่งดีๆ บังเกิดลาภผลดีๆขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของความน่ายินดีในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกอย่าไปฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ อย่าไปสนใจคนที่มาจ้องจับผิดคุณมาก คุณเองเนี่ยนะคะก็ จะมีการได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนชั้นเลื่อนเงินเดือนนะคะ คือเวลาที่เราพูดอะไรออกไปกล่าวคำใดออกไปเนี่ยก็จะมีคนเลื่อมใสศรัทธาคุณนะคะ แล้วก็สันติสุขก็จะบังเกิดขึ้นกับคุณอย่างเร็วที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันจะทำให้เราเกิดสันติสุขสันติภาพก็จงให้อภัยกันและกัน รายได้เนี่ยจะมีมากขึ้นนะคะ คือคุณอาจจะจัดการการเงินด้วยนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่หาเงินมา แต่คุณอาจจะมีการจัดการเงินให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนความสัมพันธ์บางท่านจะได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทิศทางมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ มันอาจจะแบบว่า ไม่ได้ดีขึ้นแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้ดีขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน แต่ว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ตัวเพื่อนๆเองก็ค่อยๆดู ค่อยๆวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะ ไพ่หมายเลข 17 เป็นเรื่องของความหวัง เป็นเรื่องของพระหนุมานเนี่ย พระหนุมานเนี่ยเขาได้รับพรข้อหนึ่งว่าเนี่ยให้เขาไปรบที่ไหนเขาก็จะสำเร็จเขาก็ จะชนะ มีชัยชนะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่คุณต้องระวังคือความหัวร้อนใจร้อนเนาะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังเอาไว้เนี่ยจะสมหวังดั่งใจปรารถนานะคะ จะมีข่าวดีที่รอคอยบังเกิดขึ้นกับคุณ ความฝันจะเป็นจริงอาจจะ ได้รับเงินเดือนได้รับสิ่งตอบแทนของขวัญแบบไม่ได้คาดฝันมาก่อนว่าเราจะได้ ใครที่เรียนอยู่ศึกษาอยู่ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ การงานก้าวหน้ามีชื่อเสียง คือสำเร็จในสิ่งที่รอคอยน่ะนะคะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อาชีพความรัก ใครที่เป็นนักร้องศิลปินเนี่ยไพ่ขึ้นมาชัดมากเลยนะคะ นักร้องศิลปินนักแสดงขายเสื้อผ้าเครื่องประดับงานก่อสร้างงานตกแต่งเริ่มดีขึ้นนะคะ การเงินบางท่านก็มีโชคจากการเสี่ยงโชค แล้วก็ความรักเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะยังไม่กล้าแสดงความในใจไม่กล้าเปิดเผย หรือ อยากแบบอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ สุขภาพใครที่แบบว่าป่วยๆอยู่ไม่สบายอยู่ก็จะเริ่มดีขึ้น บางท่านเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมงานบุญงานกุศลไปท่องเที่ยวกับญาติมิตรก็ได้ ก็นับว่าเป็นพลังงานที่ดีที่ทำแล้วก็จะบังเกิดผลในเรื่องดีๆนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะ ใครที่วางแผนไปทำบุญไปทำกุศลสร้างบารมีนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ที่ในเรื่องของ ไพ่ของ ไพ่ของแม่คงคานะคะ เป็นเรื่องของการปรับสมดุลชีวิต สิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้ก็คือ 1 ปรับสมดุลชีวิตนะคะ balance นะคะ นะก็ในลักษณะอาชีพใครที่ทำเกี่ยวกับล่ามแปลภาษาเกี่ยวกับเรื่องของวิทยากรนักพูดอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างดีเนาะอาจจะมีการโยกย้ายถ่ายเทนะคะขายของเดิมเพื่อซื้อของใหม่ก็ได้อะไรที่ไม่จำเป็นก็อาจจะมีการเคลียร์หรือสะสางสิ่งนั้นออกไปนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะใครที่ป่วย ใครที่แบบว่าไม่ค่อยแบบสบายใจอันนี้คือพระนางสตรีพระนางสตรีเนี่ยคือภาพลวงตาเราจะต้องรู้ด้วยว่าอะไรจริงไม่จริงอะไรคือคำพูดที่ดีอะไรคือคำพูดที่ไม่ดีอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องไม่จริงนะคะอย่าให้ภาพลวงตาเนี่ยมาทำให้เราไขว้เขวเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปคาดเดาสถานการณ์ล่วงหน้าได้นะคะข้อมูลยังไม่เป็นจริงเนี่ยคุณต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลังเลใจอย่าสับสนให้หาข้อมูลให้แน่นแล้วก็เล็งผลให้ดีแล้วคุณจะชนะนะคะแล้วคุณจะชนะนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ย ระวังที่สุดก็คือการที่คนยืมเงินคุณไปแล้วเขาไม่คืนอันนี้คือข้อควรระวังถ้าถามว่าอะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้นะคะ 1มีโอกาสที่จะถูกโกงได้สูงมากในเรื่องของการเงินอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจัดจนใจเองนะคะพูดถูกไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ประมาณนี้นะคะรักซ่อนเร้นบางอย่างความรักที่ปกปิด หรือเราไม่แน่ใจเราไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกคือเรารอให้อีกฝ่ายเปิดเผยความรู้สึกก่อนอาจจะรอนานสักหน่อยเพราะว่ามันเหมือนละล้าละลังอยู่ทั้งคู่นะคะสิ่งที่เราควรรู้ตอนนี้ก็คือภาพลวงตาบางอย่างเนี่ยเราต้องสแกนให้ออกมองให้ออกนะแล้วเราจะสบายใจเนาะแล้วก็หมายเลข27ขึ้นมานะคะเห็นไหมคะรูปเด็กที่กำลังล้อที่กำลังแกล้งกันอยู่เนี่ยนะ มันเป็นลักษณะของการที่เป็นเรื่องของการล้อเลียนอ่ะบางอย่างอย่าไปใส่ใจมากนะคะเราอย่าไปแคร์คนรอบข้างมากกว่าตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มั่นคงในจิตใจคือพลังนะใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งที่เราไม่ไปสนต่อลมปากลมแรงที่มาปะทะเนี่ยมันจะทำให้หัวใจของเราเข้มแข็ง นะ ไม่ต้องแบบไปตามความรู้สึกคนอื่นมากนะมันเหนื่อยมันเหนื่อยนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าการที่เรา รวบรวมความกล้าทั้งหมดนะคะหรือ ได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างไปเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะมีความกล้าหาญนำพาหัวใจของเราเนี่ยออกไปเผชิญโลกแล้วก็อย่าประหวั่นพรั่นพรึงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้น นะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างน้อยเราได้ลงมือทำแล้วอะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะออกมาดีหรือเปล่าหรือมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปกังวลนะคะ จงมั่นใจแล้วก็ทำออกไปเลยสำเร็จไม่สำเร็จอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ยอมรับความจริงแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วจะเกิดผลดีเอง ส่วนในเรื่องของดนตรีศิลปะนะคะ หรือเนี่ยนักร้องนักแสดงเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> เป็นเรื่องของเพื่อนที่รู้ใจ คือมีน้อยแต่คุณภาพนะคะนะมีน้อยแต่คุณภาพนะคะนะหรือถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยๆอยู่เนี่ยช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่บอกอย่างที่ใบเตยบอกไป ลองหาเสียงเพลงขับกล่อมบรรเทาอาการของเราให้มันดีขึ้นการฟังเพลงดีๆเพราะๆจะช่วยให้ใจของคุณสบายขึ้น มีความรื่นรมดีขึ้น มีเพื่อนมีฝูงคนที่รู้ใจเนี่ยก็จะทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ <coughs> ลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือความสุขข้างในนะคะ การที่คุณค้นพบความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะเนี่ยคนนี้ที่เขาไม่สนใจสิ่งแวดล้อมข้างนอกแต่เขามาฟังเสียงเพลงขับกล่อมจิตใจของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่หนึ่งแหละนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณควรรู้คือ คุณลองอยู่ในอากาศที่มันปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ ออกไปรับแสงแดดตอนเช้าบ้าง ออกไปในที่ที่ไม่เคยไปบ้าง สัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่คนเดียวบ้าง เปิดโลกใบใหม่ ค้นเจอความสุขภายในตัวเอง มันจะทำให้คุณมีความสุข มีพลังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้แล้วเลือก เอ้ยไม่ได้เลือกสิ เพราะว่าแรนดอมเนาะ ใครที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่า energy ดีๆ พลังงานดีๆ บังเกิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้หาความสุขใส่ตัว แล้วก็ออกไปรับอากาศดีๆบ้าง แล้วคุณจะสบายใจขึ้น แล้วก็ให้ระวังภาพลวงตา ถ้าไม่จำเป็น ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือก็พิจารณาให้ดีนะคะ จะได้ไม่ได้เสียความรู้สึกมากนะคะ โอเคนะคะไพ่ดีงามพระราม 8ไพ่ดีงามสยามประเทศมากเลย พิมพ์ 3737 รับพลังงานดีๆ เจอกับใบเตยในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ